ผมก็จะจำแค่ว่าขึ้นรถเมล์สายอะไรได้บ้างต้องนั่งไปกี่นาทีแล้วผมต้องลงป้ายไหนถ้าถามว่าระหว่างทางเนี่ยมันเป็นยังไงบอกเลยว่าผมจำไม่ได้เพราะว่าบางทีเนี่ยผมก็หลับเล่นหรือไม่ก็แบบ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ map มาอยู่กับผมอีกแล้วนะทุกคน มาอยู่กับ map ที่ map obby ที่กระโดดไม่ได้ ทุกคนงงใช่ไหมล่ะว่าเฮ้ยพี่
คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยผมก็ เลยจำระหว่างทางไม่ค่อยได้ซึ่งเป็นอะไรที่ลำบากชีวิตผมมาก
map obby ที่กระโดดไม่ได้แล้วมันจะใช่ obby ไหม คือเราต้องหลบสิ่งกีดขวางนะทุกคน
โอเคคือสมัยก่อนเนี่ยมีบางครั้งที่ผมต้องติดรถมากับเพื่อนร่วมงานหรือใครก็ตามที่ยินดีจะไปส่งผมที่บ้านนะซึ่งแน่นอนว่าผมก็ต้องเป็นคนที่บอกเส้นทางในการกลับบ้านของผมถูกไหมครับแล้วก็จะมีหลาย
คืออันเนี้ยมันคือความเจ๋งของ map เพราะชอบมีคนเข้าออกเข้าออกบ่อยๆนะ แต่ map นี้สวยอ้าวดูดิว้าไปเฉย
ๆ ครั้งที่ผม
แล้วก็ map นี้สวยอยู่นะทุกคนงั้นเราไปเริ่มกันเลย
หลงทางกลับบ้านตัวเอง
ไปไปชิด
ปกติเนี่ยจุดที่ผมจะให้เขามาส่งประจำ
ตายละ <coughs> ตรงนี้ยากนะทุกคน
จะสามารถนั่งรถมาได้สองทาง ซึ่งทางแรกเนี่ยจะสามารถขับรถผ่านอุโมงค์มาได้
ไป
ส่วนอีกทางนึงเนี่ยจะต้องลงจอดขับรถผ่านอุโมงค์เพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเลยจุดที่ผมต้องการ
ตายละ โอเค ว้ายเฮ้ยอะไรอ่ะ
และมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยที่ผมติดรถมากับแม่ของเพื่อนผมคนหนึ่งซึ่งตอนที่ขับรถใกล้จะถึงจุดที่ผมต้องการจะลง
โอ้โห เอาเอาเอาตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว ตรงนี้
แม่ของเพื่อนผมก็ถามว่าตกลงอุโมงค์หรือเปล่าจ๊ะ
เนียบวิ่ง
ตอนนั้นเนี่ยผมก็ได้แต่อ้ำอึ้งเพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมมาจากฝั่งไหน
save ใช่ไหมโอเคตรงนี้ save แต่ด่านนี้ก็มีความยากผสมอยู่นะทุกคนดูดิ
และระหว่างที่ผมกำลังคำนวณว่าผมอยู่ตรงไหนซึ่งรถมันก็กำลังขับเข้าใกล้อุโมงค์ขึ้นเรื่อยๆ
เพราะด่านมันโคตรยาวเลยเพื่อนนำไปก่อนเลย
แม่ของเพื่อนผมก็เริ่มที่จะขึ้นเสียงแล้วก็ถามผมอีกครั้งว่าตกลงต้องลงอุโมงค์หรือเปล่า
โอ้ดูดิ โอ้ตายแล้ว
ด้วยความตกใจเนี่ยผมก็เลยรีบตอบไปว่า
แบบนี้มันจะอ๋อ
อ๋ออ๋อลงครับ
เนี่ย
แล้วแม่ของเพื่อนผมเนี่ยก็ขับรถลงอุโมงค์ซึ่งมันก็เลยจุดที่ผมอยากจะลงไปจนได้
อย่างเงี้ยโอเค เฮ้ยคุณเนี่ยคือแบบ
สุดท้ายพอผมลงจากรถเนี่ยผมก็ต้องเดินย้อนกลับมาด้วยความเซ็งทุกที
คนสร้างแมปนี่คือ
ที่บอกว่าทุกทีเนี่ยเพราะว่ามันไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะสิครับ
ไป ว้า
แต่หลังจากที่ผมลงอุโมงค์มาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยในที่สุดตอนนี้ผมก็จำทางได้แล้ว
แอะ บอกแล้วนะทุกคนอ้าวเฮ้ย
เหมือนจะดีนะ แต่ว่าพอมาคิดดูแล้วเนี่ย
ตายละ คือมันมี
โคตรเศร้า ด้วยความที่ผมฉลาดพอที่จะรู้ว่าตัวเองเป็นคนจำทางไม่ได้
จุด
แต่ก็ไม่ฉลาดพอที่จะจำทางให้ได้ ผมก็เลยต้องเตรียมแผนการที่พอจะช่วยแก้อาการหลงทางของผมได้ในบางสถานการณ์
จุดที่ยากที่สุดก็คือ
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมไปเดทกับสาวที่เอ็มควอเทียร์
แม้แต่จุด save เขายังไม่มีให้คิดดู
ตอนนั้นมันก็เป็นห้างเปิดใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีใครเคยไป
save
รวมถึงผมด้วย เออ จริง ๆ คือผมเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งเลยนะ
ไปเดินฮะ
แต่ด้วยความที่สมองของผมมันจำทางไม่ค่อยได้ก็ถือซะว่าผมไม่เคยไปแล้วกัน
ดูดิ ดูคุณคุณหลอกดาวเนี่ย
แผนการที่ผมได้เตรียมมาเพื่อที่จะไม่ต้องไปโกนจอนหลงทางต่อหน้าสาวเนี่ยก็คือการไปล่วงหน้าก่อนจะถึงเวลานัดสองชั่วโมง
มันมีเส้นอยู่นะเอาอันนี้ save นะ เคปีนะผม
ใช่แล้วครับสองชั่วโมง ผมใช้เวลาสองชั่วโมงในการวางแผนว่าจะเดินไปร้านอาหารยังไงผ่านร้านไหนที่พอจะพาไปเดินเล่นได้บ้างต้องพาไปร้านของหวานตรงไหน
ตายละ โอเค โอเคเกือบไม่รอดโอเค โอเค
แต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆเนี่ยมันก็ออกมาได้แบบเออพอโอเคอยู่ ถึงมันจะไม่ได้เป็นตามที่ผมคิดไว้แต่แรกเท่าไหร่ อย่างน้อยสาวที่ผมพามาด้วยเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าผมเป็นคนชอบหลงทางถ้าตอนนั้นเนี่ยสาวของผมเขาอยากไปร้านที่ผมไม่ได้จำทางเนี่ยผมก็คงสับสนแล้วก็พาเขาไปร้านที่ผมไม่เจอเหมือนกันแต่จริงๆแล้วมันมีสถานที่หนึ่งที่สับสนยิ่งกว่าเอ็มควอเทียร์อีกนั่นก็คือ
โอเคทุกคนมันยากมากเลยนะ ดูดิ ทุกคนลองไปเล่นดูนะเดี๋ยวผมจะไปสอนลงแมปนี้ด้วย มันง่ายมาก save ไปเลย save ไปเลย
เซ็นทรัลเวิลด์ สำหรับคนที่เคยไปอยู่แล้วเนี่ยผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมาก
โอเคอันนี้คือล็อก
คือมันเป็นห้างที่เข้าไปแล้วแบบ
<laughs> ผมเสียวนะ ตรงนี้ก็คือยากที่สุด
มาก ผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่เข้าไปในห้างนี้เมื่อสามเดือนที่แล้วจนถึงตอนนี้เนี่ยเขายังออกมาไม่ได้เลยครับ
ที่สุด โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเวอร์ไปหรือเปล่า โอเคผมล้อเล่นจริงๆก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับ
โอเค ด่านนี้งานบานละ
แต่ว่ามันก็เป็นห้างที่แบบงงจริงๆอ่ะ เคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์กันใช่ไหมครับ
อาเซ
ใช่ครับ มันเหมือนกับเดินอยู่ในฮอกวอตส์ตรงบันไดที่มันหมุนตัวเองได้โอเค
ฮอรี่ ฮอรี่
อันนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมาก เพราะว่าคนที่เคยไปเนี่ยก็จะคิดเหมือนผมนั่นแหละว่ามันงงขนาดไหน
say again
หรือถ้าคุณสามารถเดินเซ็นทรัลเวิลด์ได้อย่างคล่องแคล่วเนี่ยก็ยินดีด้วยนะครับ
<laughs> แต่ด่านนี้มันง่ายอยู่นะทุกคนแต่ที่ยากก็คือ
เพราะว่าคุณคือหนึ่งจุดศูนย์แปดสามเปอร์เซ็นต์ของประชากรทั้งหมด
จะทำยังไงไม่ให้เราตก
ถ้าวันไหนคุณมีโอกาสได้ไปเดินเซ็นทรัลเวิลด์กับผมก็ช่วยนำทางผมด้วยแล้วกันนะครับโอเคเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าการหลงทางในกรุงเทพเนี่ยก็คือการหลงทางนอกกรุงเทพ
<laughs> จะทำยังไงไม่ให้เรา ไม่ไปจุดแรก อ่ะ save ไว้ save ไว้นะ อันนี้ไม่รู้ว่าใช่จุด save หรือเปล่าแต่ save ไว้ก่อน วู้ ด่านนี้สูงเว้ย
อืม จริงๆแล้วมันแย่กว่านั้นอีกมันคือการหลงทางที่
ด่านนี้เสียวจังเลยอะ
ต่างประเทศ นั่นก็คือ ญี่ปุ่น ก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีโอกาสได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นกับเพื่อนของผมอีกสองคนซึ่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันก็เป็นประเทศที่มีทุกอย่างที่ผมชอบไม่ว่าจะเป็นอาหารการ์ตูน
คือผมสั่น สั่นละเนื้อเลยโคตรสวย ไม่ใช่ <laughs> มันโคตร
สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆสาวๆ
มันโคตรยาวนะทุกคน
เอ่อผมผมหมายถึงคนญี่ปุ่นนะครับ
save
คนที่สุภาพอ่อนน้อมนะครับ ใช่ครับ คือทุกๆอย่างมันดูดีไปหมดเลย
save ไปเลย ตายละ <coughs> ดูดิทุกคนมันเหมือนเลโก้เลยนะ
แต่แน่นอนว่าพูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยมันคงไม่จบสวยแน่นอน เพราะว่ามีสิ่งหนึ่งที่มันค่อนข้างจะเหนือความคาดหมายของผมไปนั่นก็คือ
แต่จริงๆอันนี้ก็เป็นแบบเลโก้หรือเปล่า
รถไฟฟ้า คือปกติเนี่ยผมอยู่กรุงเทพผมก็หลงทางอยู่แล้ว
ใช่ไหม
แล้วเนี่ยผมต้องมาเจอกับประเทศญี่ปุ่น
เฮ้ย
ซึ่งตอนนั้นผมก็เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรก
อ๋อ
แล้วผมก็ต้องมาเผชิญกับรถไฟฟ้าญี่ปุ่น
ตรงนี้นะ
ซึ่งถ้าจะให้ผมอธิบายอ่ะมันเหมือนกับ
ตายละ ตายละ ตายละ
เอ่อนึกไม่ออกอ่ะเอาเป็นว่าผมจะขึ้นรูปให้ดูเลยแล้วกัน
ตายละ
เห็นไหมครับ นึกนึกภาพออกใช่ไหมครับ
โอ้โห
ว่าคนที่หลงทางอยู่แล้วอย่างผมเนี่ยเจอแบบนี้แล้วมันจะเป็นยังไงคือถึงรถไฟฟ้าญี่ปุ่นเนี่ยมันจะงงแล้วก็ดูโหดร้ายสำหรับคนหลงทางอย่างผมเนี่ยแต่ความจริงคือถ้าเราเข้าใจมันเนี่ยมันก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าเราสามารถที่จะโหลดแอปเพื่อดูเส้นทางรถไฟฟ้าในประเทศญี่ปุ่นได้เพียงแค่ผมเลือกสถานีที่ผมอยู่แล้วก็เลือกสถานีที่ผมต้องการจะไป
หัวใจสั่นเลยอ้าว อ้าวแล้วทางนี้จะไป ไปแล้วมันไปยังไงอะเพื่อน เพื่อน จะบอกอ๋อ ไปทางนี้เหรอ ไปทางนี้ อ้า ไม่ตก เฮ้ยแล้วมันไปยังไงอะทางนั้น
ตัวแอปมันก็จะบอกผมว่าต้องไปลงสถานีไหนแล้วก็ไปต่อสถานีไหนบ้างแล้วมันก็ยังบอกเวลาเดินทางแล้วก็ราคาค่าโดยสารอีกด้วย
น่ะงงเลยงงเลยอะ อ่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากอะแต่จริงๆแล้วถึงผมโหลดแอปมาเนี่ยผมว่าผมก็ยังหลงทางอยู่ดี
ไปเลย
ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยมือถือของผมมันแบบเก่ามาก
save ไป
ผมใช้ ไอโฟน สี่ และอายุการใช้งานของมันตอนนั้นเนี่ยก็แบบเกือบหกปีได้
save ไปเลย แล้วมันไปยังไงเนี่ย
คือคิดดูสมัยตั้งแต่สตีฟจ็อบส์ยังไม่ตาย
อันนี้ก็สบายสบายนะทุกคน
และด้วยความที่มือถือของผมเนี่ยมันก็รวนตลอดเวลาทำให้ตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้เล่นแอปเลย
เพราะเอื้อ ไม่สบาย จะร้องไห้แล้วเนี่ย
จริงๆมันใช้แอปได้แต่ว่าผมไม่ยอมลองโหลด
คือผมงงไงว่าเอ้ามันจะผ่านได้ไง
แต่ด้วยความที่ผมไม่มีแอปในเครื่องเนี่ย ผมก็เลยต้องพึ่งพาเพื่อนรักของผมเป็นคนนำทางให้ คือหมายความว่าถ้าเพื่อนผมเขาไปไหนผมก็จะตามไปนั่นแหละ
ไปเลย
มีวันหนึ่งที่ผมกับเพื่อนๆเนี่ยต่างแยกย้ายไปช้อปปิ้งของที่ตัวเองอยากได้กัน ซึ่งตอนนั้นก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มกว่าๆและร้านรองเท้าที่ผมต้องการจะไปเนี่ยมันก็ใกล้จะปิดแล้วด้วย
ไปเลยทุกคน
และที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือมือถือของผมมันแบตหมดแล้ว ซึ่งถึงเราไม่มีแอปเนี่ย
โอเคไปเถอะ
จริงๆเราก็สามารถไปดูสถานีรถไฟฟ้าได้ที่ป้ายในสถานีเหมือนกันเพียงแต่ว่าป้ายเนี่ยมันค่อนข้างจะดูยากเกินไปสำหรับคนหลงทางอย่างผมในถนน
รีบๆไปเลยนะทุกคน โอเค โอเค หัวใจเต้นเลยอ่ะ
ตอนนั้นผมก็เลยคิดวิธีที่จะทำยังไงให้ไปถึงร้านรองเท้าได้ทันเวลา แล้วก็กลับที่พักตัวเองได้อย่างปลอดภัยด้วย ซึ่งวิธีการที่ผมใช้ก็คือ ใช้กล้องถ่ายรูปสถานีรถไฟฟ้าจากแอปในมือถือ อัจฉริยะ หลังจากนั้นผมก็เตรียมตัวเดินทางไปร้านรองเท้าด้วยความมั่นใจและในที่สุด้ผมก็ถึงร้านรองเท้าได้ตามที่ผมการ
ไปต่อฮะ ผมจะร้องไห เลย ตกอีกแอ้าวเอาบักอ้าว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 
แต่ว่าร้านรองเท้ามันปิดแล้ว ใช่ครับ ผมเดินทางไปโดยไม่ได้ดูเวลาว่าต้องใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่
อะไรครับเนี่ย
และจริงๆผมก็หลงทางด้วยนิดหน่อย มันก็เลยเพิ่มเวลาเดินทางไปอีกนิดนึง ผมรู้สึกโชคดีมากเลยที่ผมไม่ได้ไปหลงในดงยากุซ่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ ช่างมัน
แล้วก็โดนเรียกค่าไถ่จนกลายเป็นขอทานอยู่ที่ญี่ปุ่น เพราะไม่งั้นเนี่ยผมคงไม่ได้มาเล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟังในตอนนี้
ไปเลยไปเลย
เออ แต่ว่าพูดมาตั้งนานแล้วทำไมคลิปมันยังไม่ถึงสิบนาทีสักทีเนี่ย
ไปฮะ
เข้า outro เลยแล้วกัน เฮ้ย สวัสดีครับผมอยู่กับผมเดียวพีซนะครับ
ไปเลยฮะ
ในที่สุดเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากหายไปประมาณสองอาทิตย์ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าครับ คือที่หายไปนานๆเนี่ยไม่ใช่ว่าอู้นะครับ เออคือจริงๆก็อู้อยู่นิดนึงอะนะ แต่เพื่อนๆเห็นความยาวของคลิปนี้ใช่ไหมครับ ใช่แล้วมันยาวสิบนาทีเลยทีเดียว แต่จริงๆแล้วเนื้อหาของคลิปเนี่ยมันไม่ถึงสิบนาทีหรอก
อือหือ
แต่พอรวม outro ที่ผมพูดอะไรเรื่อยเปื่อยไปตอนนี้เนี่ย มันก็น่าจะถึงสิบนาทีกับอีกเสี้ยววิละมั้ง
คลิปนี้นะครับเราจะมาลองแคมป์กันโดยที่เราจะเลือกไปแคมป์สามที่นะครับป้ายโฆษณาโรงงาน
ที่ผมเงียบเพราะผมตื่นเต้นไงทุกคน ว่ามันจะผ่านเออ
และก็ปล่องนะครับ ซึ่งเราจะลองแคมป์ที่ละสามครั้ง แล้วก็ลองดูว่าที่ไหนดีที่สุดและนานที่สุดรับรองว่าคลิปนี้ถูกใจสายแคมป์แน่นอนครับ ไม่นะ มีได้แล้วเนี่ยได้ปะ
ด่านนรก
อ่า
ครั้งเดียวได้เลย
โอเค
นี่นี่ถ้าไม่บอกว่าไม่รู้แน่
มา
นะมึงเนี่ย
นอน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 
โอเคนอนนอนอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเริ่มจับเวลาเลยว่าเราจะอยู่ได้นานแค่ไหนวันนี้นะเป็นตาแรกนะแบบที่ไม่โดนยิงนะครับ
อ่ะเอาเป็นว่างั้นเราไปสอนโหลดกันเลยดีกว่า
นิ่งๆนะครับสำหรับคนแคมป์ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่นอนนิ่งๆแล้วก็ไปหาทำอย่างอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเรียนอยู่ ไม่ว่าจะทำงานก็นะครับ สามารถทำงานนี้ได้นะครับ แค่มีเวลาว่างสองชั่วโมงต่อวัน
คืออะไรอ่ะ
แค่เล่นโซเชียลก็สามารถได้ตังค์ได้แล้วนะครับมีรายได้นะ
อันนี้คืออะไร
ตอนนั้นที่ตาที่ตาผมทำอะพี่มันไม่ใช่แบบนอนดึกหรืออะไร
ทำไมวะ
ผมโดนต่อยมา
เนี่ยเป็นไปได้ ต้องบอกว่าข้อเสียตรงนี้มันแคบนะครับแล้วก็ฝั่งทางด้านขวาเนี่ยหรือว่าฝั่งทางด้านซ้ายเนี่ยสามารถยิงเราได้ด้วยก็ต้องระวังระวังไว้หน่อยนะครับคือที่แรกนะครับที่เราจะมาหาข้อมูลมาเก็บข้อมูล
อันนี้คืออะไรโอเคคือ เออเออเออ อะไรวะ อะไรอ่ะ
ว่าตรงนี้เนี่ย
เสีย Robux ไปแล้วแล้วอะไร
มันอยู่ได้นานแค่ไหน เรามาวิจัยให้นะครับเพราะว่ามีคนแคมป์บ่อยเหลือเกินไม่ว่าจะแคมป์ตรงปล่องไม่ว่าจะแคมป์ตรงโรงงานหรือว่าตรงนี้นะครับ
คือ
เราเลยมาวิจัยให้ดูว่าตรงไหนเนี่ยปลอดภัยและอยู่ท้ายวงที่สุดนะครับ
เออ ผมอะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น งั้นเราไป
แชมป์เถอะครับ
ดูวิธีการสอนโหลดกันเลย Let's go
โอกาสที่จะไม่ได้อยู่นะครับ
มาแล้วนะเรื่อ มาแล้วครับ
ไม่อาจจะติด ไม่อาจจะ
มาแล้วครับทุกคน แล้วก็เขียนตามข้างล่างนี้เลยนะทุกคนแจกแมปใน Roblox เปิดปาภาษา
ปลายปีได้ยังไง
เล่นพันภาษาไทยนะทุกคน
กำลังมาปีนี้
ปลายปีนั้นครับ
แจก
เป็นเป็นไงบ้างครับอ่าปีนี้ผมจะรุ่ง
ไปล้างตีนก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว จอ
ไม่รู้ว่ามีอะไรดอกเยอะไหม
แอร์ก็แจก
ถ้ามีปืนเราก็จะสามารถแบบ
แมปนะทุกคนมอเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเรื่อยๆนะทำให้เราแบบอยู่ได้นาน
เอ
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ดูนะเช็คกับแบงค์นะมีของว่ามีเช็คของอะไรปะ
แจก แจก map ใน Roblox ไม่มีเหรอ
ระวังระวังระวัง
มอสระแอเหรอโอเคสระแอโอเค
โอเคตอนนี้มีคนเห็นเรานะครับเพราะว่าเราโยน airdrop ด้วยแล้วก็ตั้ง ice wall ด้วยนะครับนี่คือปัญหาอย่างหนึ่งนะ
สระแอมอ
สำหรับที่แคมแล้วโยน airdrop นะครับ
พอมอโอ้ย
ไป ได้ได้ที่ร้อยที่ร้อย เอาเยี่ยละได้อยู่ได้อยู่อยู่ อ่ะตอนนี้ผ่านมาสิบเอ็ดนาทีนะครับสองนาที
มอ
มันเห็นพี่มันเห็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่พี่ได้อยู่พี่ได้อยู่
นอแมปแมปแมปอยู่ไหน นอนอนอหนู
น่าจะ นี่ครับปัญหาคือของเกลือ
มอ
ใช่
แจกแมป
หลักๆจะอยู่ที่ประมาณสิบสามนาทีนะครับถ้าไม่โดนยิงตายก่อนเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราไปตาที่สองกันนะครับว่าเรายืนได้นานกว่านี้ไหม
เออ เออ
จับเวลาเดิมนะครับตอนนี้รันไปแล้วสาม
อ่ะ เอาเป็นว่าเขียนว่าแจกแมปใน Roblox อีกแหละ
สามเก้าแล้ว
มาดูว่า
ตูจะกดตรงนี้กันไป
มีคนมาด้วย
และตอนนี้อยู่ที่สามเลย
อ้าวดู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 
อาจจะเป็นได้จะหนึ่งนาทีแล้ว
ดู อ่ะลบ
พูดทำไม
เอาเขียนเอาเป็นว่าเขียนแจก map ใน Roblox นะทุกคน
ขาดเฮ้ยมันนับนาน
แจก map ใน Roblox นะทุกคนแจกนะทุกคนแจกเออ
โอเคเราจะ จับเวลาอย่างเดียวนะครับ จะไม่โยน airdrop ไม่ใช้
กดไปเลยนะทุกคนอ่ะ
ice wall แล้วนะครับวิ่งเลยเวลาว่าตาเนี้ยเราจะได้มากกว่าตาแรกไหมหรือนานกว่าตาแรกหรือเปล่า
แจกแบบ อ่ะเอาเป็นว่าแจก map ใน Roblox นะทุกคน แล้วก็ให้เลื่อนมาตรงนี้แล้วจะเจอเลยนะ
อันนี้คือเราสามารถมองเห็นชัดๆได้น้อยนะครับนั่งไม่ได้นะนอนได้อย่างเดียวนะสำหรับที่ตรงนี้นะ
ให้กดเข้าไปที่คลิปตรงนี้นะ
ถามว่าผิดไหม
นี่คลิปนี้เลย
แล้วแต่คนเล่นสไตล์
คลิปนี้
สไตล์มันมีหลายสไตล์นะครับสไตล์แบบบู๊อย่างเดียวไม่สนอะไรเลยสไตล์แบบ safe ค่อยเป็นค่อยไปสไตล์แบบแคมป์เลยก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นนะอย่างเงี้ยผมบอกแล้วว่า
โฆษณา นะทุกคน ให้เรากดมาที่แมปนะทุกคน
ชีวิตรอดนะครับเราสามารถ แปลงใช้เทคนิคในการเอาชีวิตรอดได้หลายแบบได้มันฉลาดนะแต่
แมป แมปตรงนี้เลย กดไปเลยนะทุกคนกดไปเลยนี่
โอ้ย
ตรงนี้นะ
จริงๆอ่ะการแคมป์มันครับมันจะมีแบบ
โอ้ใช้อันนี้ง่ายกว่าเยอะเลย
ที่ใกล้ๆกันอย่างเช่นแบบตรงเนี้ยเราก็จะแคมป์ข้างหน้านี้ได้เนี่ยโรงเรียนนี่ครับก็จะกว้างกว่าหน่อยแต่ถามว่าปลอดภัยไหม
แต่มันก็ไม่ปลอดภัย
ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ เรามาดูวงกันสักหน่อยนะครับตอนนี้ผ่านมาสิบนาทีนะครับ
และเราก็กดปุ่มสีเขียวๆได้เลยนะทุกคน
ไม่ได้อยู่เรานะ วงสองวงสามเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ
นี่
ได้แน่นอนอ่ะวงไม่ได้อยู่เรานะครับวงบีบไปมีมา
อ่า
ก็
อยู่
เดี๋ยวเราจะอยู่จนวงมาถึงเรานะเราก็จะหยุดแล้วนับนะครับว่าเราจะได้กี่นาที โอเควงบีบมาแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวพอถึงตัวเราเราจะหยุดเลยนะ
สี่
หยุด
หยุด
สิบสามนาที
นี่นะคนตรงนี้เลย
สามสิบหกวิ สำหรับตาที่สองนะครับคือประมาณเท่าเดิมเลยนะแล้ววงก็ประมาณเดิมด้วยเดี๋ยวเราจะไปตาต่อไปกันนะครับ
กันมา กดมานะทุกคน แล้วก็กดไปเลยนะทุกคนอันนี้ผมโหลดไว้แล้ว
ครับ เริ่มจับเวลาเลย
นอน
ถ้าใครอยากให้ผมมาสอน
ตาที่สามนะครับ
มารีวิว map พร้อมกับแจก map ไป พร้อมกับสอนลง map ไปด้วยก็อย่าลืมกดไลค์กด
นะครับยัง
subscribe ด้วยนะครับ
เรานะตอนนี้ก็ปกติครับแน่นอนว่าพีคเนี่ยขึ้น
กับคลิปนี้ bye ครับ ครับ